สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า อันนี้กะบ่าวฝรั่งขุดขุมนะพี่น้อง สิมันแดด
สบายดี
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง
ขุดขุม
ขุดขุม สิย่อเสาพี่น้อง สิย่อเสาขึ้นนี่นะ
มื้ออื่นพู้นแหละ
อ้นกำลังให้บ่าวภาพดังไฟให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคือสิหิวข้าวแล้วบาดนี้ <laughs> อ้นสิคั่วหมูใส่ผักพี่น้อง แล้วก็หุงข้าวเจ้าสู่บ่าวภาพบ่าวฝรั่งกินพี่น้อง เพิ่นดังไฟให้ ฝากซ่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ซ่องเพิ่นกะ
บ่าวภาพพาลุยเด้อพี่น้อง
บ่าวภาพพาลุยพี่น้อง เพิ่นมีซ่องเป็นของตัวเองแล้ว
คลิปกำลังสิเอาลงพี่น้องจักหน่อย
<laughs> คลิปกำลังสิเอาลงว่ะ ดังให้มันติดเด้อ คันอยากกินไวๆ เดี๋ยวอ้นก็สิไปซอยซี้นหมู อันเกียมเครื่องผัดเครื่องหยังเลยพี่น้อง อ้นหุงข้าวเจ้าไว้แล้ว ก็มีแต่อันนั้น มันกะแดดพี่น้อง แล้วแม่นบ่
นี่แล้ว แล้วดังไฟ สบายดีเด้อพี่น้อง แลงแล้วเนาะนี่
แลงมันหักแดดค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกะอีกบ่โดนเฮาก็สิได้ฮ่มแล้ว เพราะว่าซุเพิ่นขุดขุมอยู่นะพี่น้อง ย่อเสา มื้ออื่นเพิ่นจึงย่อ ขุดขุมไว้พี่น้อง ขุม บ่าวภาพกับบ่าวฝรั่งพากันขุด ซอยอ้ายพี่น้องเล็กๆน้อยๆ นี่ก็เป็นผักอ้นสิคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ดอกผักกะหล่ำ ดอกผักกาดนาหรือดอกผักกะหล่ำนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ อันนี้ก็ผักกะหล่ำ มาคั่วใส่ปนกันพี่น้อง แล้วก็มีหมากเล่นเด้อพี่น้องเด้อ หมากเล่น แล้วก็มีขิง อ้นต้องใส่ขิงนำพี่น้อง มันแก้อันคอนะพี่น้อง แก้ไอแก้อันนั้น แล้วก็มีกระเทียม กระเทียม แล้วก็มีผักหอมบั่วพี่น้อง แล้วก็มีผักหอมป้อม ผักหอมป้อมก็คือผักชี แล้วก็ผักหอมเป ผักหอมเปกับผักใบเลื่อยแหละพี่น้อง นี่อ้นใส่นำกัน ເອົາໄວ້ຜັດໃສ່ກັບຜັກພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິມີໝູສາມຊັ້ນນຳ. ດຽວອ້ນກໍຊິຊອຍໝູສາມຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ອ້ນກໍໄດ້ມາຊອຍຊີ້ນໝູເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຊອຍຊີ້ນໝູຊິອັນໃສ່ອັນ ເສຍໄປຜັດ. ຊີ້ນໝູອ້ນກໍໄດ້ຊອຍແລ້ວເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ. ອ້ນກໍຊິໄປທຳການຜັດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຜັດສູ່ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຜັດສູ່ບ່າວໆ ຜູ້ບ່າວເນາະ ບ່າວຝຣັ່ງກັບບ່າວພາບກິນພີ່ນ້ອງ. ຂຸດຂຸມກະເມື່ອຍແລ້ວ ສົງໄສຫິວບາດນີ້. ດຽວອ້ນກໍຊິໄປທຳການຜັດເລີຍ. ອ້ນກໍໄດ້ຕຽມແລ້ວໝົດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ອ້ນກໍໄດ້ຕຽມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍໝົດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເອົາໄປຜັດ. ຜັກນີ້ກໍລ້າງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ສຽງບ່າວໆເພິ່ນຄຸຍກັນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນລົມກັນ ເພິ່ນເຮັດອັນນະ ຂຸດຂຸມ. ກ່ອນຊິຜັດ ອ້ນກໍຊິໄດ້ທອດໄຂ່ໃຫ້ນ້ອງລຸ້ງກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄວັນ. ທອດໄຂ່ນ້ອງລຸ້ງກັນແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ດຽວອ້ນຊິຜັດຜັກຕໍ່ເລີຍຈ້າ. ອ້ນກໍຊິໃສ່ກະທຽມເດີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກະທຽມກັບຂີງ. ໄຟຢາກແຮງໂພດ.
ລຸງເອີຍ ແລ້ວລະລູກໄຂ່ເຈົ້າ.
ໃສ່ໝາກເລັ່ນພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າຕ້ອງຍ່າງເອົາເອງເດີລູກເດີ. ເຈົ້າກໍໄປເຮັດນ້ຳເອງເດີ.
ນີ້ທອດໄຂ່.
ເອີ ໄຂ່ດາວແລ້ວ ຄືມັນໃສ່ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປ ເຂົ້າແນ່ເດີ ເຂົ້າໃນກະຕິກລູກ.
ໃສ່ນ້ຳຊີອິ້ວດ້ວຍຈ້ະພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ນ້ຳປາ. ນ້ຳມັນຫອຍ. ໃສ່ນ້ຳຕານນະຈ້າ.
ຜັດອອກສີຫວານໆ ພີ່ນ້ອງ ແຊບ ໃສ່ແປ້ງນົວ. ເອົາຜັກລົງພີ່ນ້ອງ. ກະລົນພີ່ນ້ອງ ຂົ້ວຫຼາຍໆ ເພື່ອຜັກມັນຍຸບ.
ໂອ້ ພລິກງາມເລີຍ.
ກະລົນພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງສຸກ ກຳລັງໄດ້ທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວລະເດີ້ຜູ້ບ່າວເອີຍ ຜັດຜັກ.
ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເພິ່ນຢູ່.
ສຸກແລ້ວເດີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ ຜັດຜັກ ເພິ່ນກໍຊິໃສ່ຜັກຫອມລົງພີ່ນ້ອງ. ຫອມແລ້ວກໍຖືວ່າສຳເລັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແລ້ວ. ຈະໄປເຮັດແຈ່ວພິກນ້ຳປາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
เดี๋ยวอ้นก็เฮ็ดผัดผักแล้ว แล้วอ้นสิไปเฮ็ดแจ่วพริกน้ำปลาต่อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พอดีเลย อันผู้บ่าวขุดขุมแล้วก็พอดีมากินข้าวพี่น้อง อ้นก็จะมาเฮ็ดแจ่วพริกน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยพี่น้อง ซอยเฮ็ดตอนน้อยๆ แจ่วพริกน้ำปลา ซอยน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ พี่น้อง กินกับข้าวเจ้า บางคนก็เฮ็ดแบบบ่แม่นแจ่วพริกน้ำปลา เฮ็ดแจ่วซีอิ๊วพี่น้อง เอาซีอิ๊วมาเฮ็ดก็ได้ บางทีอ้นก็สิเฮ็ดซีอิ๊ว แจ่วพริกน้ำปลา บางทีก็สิเฮ็ดแจ่วพริกน้ำปลา เอาน้ำปลาใส่ บางทีก็สิเอาซีอิ๊วใส่ พี่น้อง มีดบาดมือเล็บออกเลย เล็บออก อ้นก็สิได้ซอยกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่กระเทียมนำ แจ่วนี่แล้วเด้อพี่น้อง ใส่บักนาวก่อน มีกระเทียมพี่น้อง ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แป้งนัวหน่อยหนึ่งเด้อจ้า น้อยละน้อยก็ใส่บักนาวพี่น้อง อ้นบ่ได้ใส่น้ำปลา ใส่น้ำแม็กกี้นะพี่น้อง ซีอิ๊ว ถือว่าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ้นมหาชัยเด้อจ้า แล้วก็พ่อแม่จีดพ่อแอเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่าวภาพพาลุย น้องลุงคนน่ารัก กาหน้ากับตาอ้น ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องนัดพ่อวันแม่น้อย พ่อวัน TKS บ่าวแพนสาวนุก สาวนอมพาแซ่บแน่เด้อพี่น้อง กุ้งบ่าวลาว น้องอานนท์ สาวนางน้อย นางใหญ่ผู้ไทย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สำบายดีหมดสุผู้สุคนเด้อ